วัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาขับรถไปพาทัวร์อีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวทุกคนไปนับเอา
อีพีที่สาม
เออ อี พี ที่สาม
ตอนนั้นสองแต่ว่ามันเป็น
เดี๋ยวเราจะเป็นคนขับบ้างนะทุกคน
มันเป็นมันไม่ใช่วิดีโอมันคืออะไรนะ
เออมันจะเป็นรูปมั้ง เอ้ยไม่ใช่
อืม
มันเป็น YouTube อะไม่ได้เป็น โอ โอ มันเป็น YouTube
ไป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 กัน
ไปไปไปกัน
ไปเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
นั่งดีๆ
นั่งนั่ง
นี่ไปกันครับทุกคน เมื่อกี้พี่เตยสอนเราด้วยนะ แล้วก็ขับออกมาทุกที พี่เตยคือตัวเบามาก ฝั่งนู้นเหรอ
เออฝั่งไหนก็ได้ไปเลย เธอจะไม่เชื่อแล้วนะ
อา
อูอีอา อีเอีย ฮะ
อีอูไม่ใช่เหรอ
ฮะอีอูอีเอียไม่ใช่เหรออีเอีย
ฮะ อีอู ทุกคนคอมเมนต์มาสรุปอีเอียนอีอู
ไม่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 ต้องละไม่ต้องละ เราแค่เล่นเล่นกันเฉยๆ อีอาอูอีเอียเอียอูอีอาอีอีอูอีอาอีอาอี อูอีเออาอี
อีอี คนบ้านะครับทุกคนตอนนี้นะครับ
จะชนบ้านเขาเนี่ยแล้วเขาก็ บ่นเหมือน อี พี หนึ่งต่อ
เฮ้ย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 
คราวนี้พิเรนมากเลยคนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
เมื่อกี้มีลมพัดนะ
ว่าจะชนบ้านเขา เขาเขาจะบ่นอีกไหมอ่ะ นี่ก็พูดต่อหน้าเขาเนี่ยนะ ว้า เดี๋ยวพากันตก
ลงมา มันลงมากองนี่เหมือนแบบว่า
ว้าย
อะไร
เฮ้ยมอนี่ชน
ถ่ายเนียน
มอนี่ชน Let's get you open
เออเหมือนระเบิด
ถ้าพี่ลีพี่ลีไปไหนอ่ะ
พี่ลีขึ้นบน ว้ารถรถรถคุณลูกค้ารักข้างหลังข้าง คุณลูกค้ารักข้าง ฉันจะพาเอ้ยสูสูสู เอ้ยเจ็บตูด
อ่ะลงไปเปิดประตูครับ หรือจะพาไปทางนี้
เปิดทำเพื่อ ไม่ต้อง เดี๋ยวไปหลังบ้านเลย
เนี่ยหลังบ้าน
หลังบ้านนู่น หลังอีกหลังหนึ่ง
ว่าเขาก็แค่ดันแล้วก็ปิดประตู
อ่ะถือกล้อง ว้าเจ็ด ถ้าว้าเจ็ดดังว้าเจ็ดลองไปซื้อที่เดอะมอลล์ดิไอ้กล้อง
ถ้ามันมีอยู่ นี่เราก็จะต้อง
เก่งจังเลย โอ้ ทำเป็นเอ๊ะติดโทรศัพท์หน้ารถเปล่า
ติด
เดี๋ยวพ่อเอาไปรับมานะพ่อไปรับมานะ
บ้าน ป้า เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยบอกกันแหละ ถ้าเราดังแล้วเราจะซื้อเฮ้ยเฮ้
โฟโต้
ยเฮ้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 ย
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่น้องพี่เมย์
ฮะพูดอะไรนะไม่มีอะไร
ปังปังชนรถ
ที่นั่น
ไม่ใช่น้องพี่เมย์นะว้าว เขาไม่ใช่น้องพี่เมย์เขาคือน้องข้าวหอมเอ้ย เขาคือ
ไม่อีกคนนึง
นะ
ไม่ใช่คนนี้
คนนี้น้องอะไรนะพริกหวาน
น้องพริกหวานที่วัดเด็ดเกียรติอ่ะ
ใช่
เฮ้ยลงขึ้นไป ขึ้นไป
บึนบึน
เปิ้นมันกล้วยทอดนะ
บึนบึน
มาไปเลย
บึนบึนบึน
เอาเมื่อกี้เขาเขามองหน้ามาหาเราเลยเขาก็เกือบหมดเลย โอ้ ช็อตช็อต ว่ารองเท้าดำไปหมดเลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในภาพกัน
เกือบขาดอะวะรองเท้าอ่ะ
ถึงจ้านะ
ว่าแต่จักรยานอะไร มีมีอะไรนะที่ตั้งโทรศัพท์
มีนะ
ฮะเนี่ย อ๋อก็คือ รับส่งจักรยาน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากเลย ทุกคนอย่าหัวเราะ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องตลก นี่คือ
เรื่องจริงผ่านจอ
นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนกันนี่มันเรื่องเล่น
ฮะ โอ้เหมือนคนหมดเรี่ยวหมดแรง ขับจักรยาน
อ่าอ่า อ่าจะโคซิโคซิโคแสจะมาใจสงสัย
อายจัง
วันนี้
ฉันรู้นะ ไปว่าหกขับบ้างเถอะไม่ไหวแล้วทุกคน
อืมถือ
สงสารคนขับมากเลยอะ
คุณขับเป็นไรอ๋อจะโดนชนไง เขาปวดขาเนี่ยโอ
ว้าย้
เจ็บว่า
ว้ายยังไม่ได้ขึ้นเลย
เจ็บตูด ไป คนขับเป็นไรอ่ะ
เป็นอย่างก็บ่ฮู้ เป็นคนเนาะ
เป็นอย่างเหรอ
เป็นคนนะ เออ เออ วันตกรถ ตกรถตกลา
โอ้ย เห็นไม่ไหวเหมือนกัน
อูอีอา
อ่า
อา
อยาก
อูอี
ชน
อูอีอาอีอูอีอา
จิชน จิ จิชนแหละ ตะกี้ตก ไม่ใช่จิไง
อูอา อุ้ย เฮ้ยมีคนพูด
อะไร
อูอีอีอาอีอูอีอา
หนูบอกว่าเจ็ดไม่ได้บอกสักกุ๊ก ฟ้าเจ็ดเป็นไรมากไหมเนี่ย
เป็นคนมากอ่ะ
ได้แกได้ฟ้าเจ็ด
อูอี
ว่าเฮ้ยอุ่นอ่าอย่างเงี้ย อะไรของมัน ฮาฟู ฮาฟูฮาฟู ฮาฟู ฮาฟู
โอ้โหมีคนบ่นอ่ะลุงหมิงบ่น
บ่นว่า
ลุงหมิง บ่นว่าใกล้ร้าน
ใกล้ร้านอะไรเออได้เลยได้เลย
ลุงหมิงว่าจะบอกว่าใกล้ร้านซะด้วยมั้ง
มาเริ่มเลย
อูอีอา โอโอ เออเออ
ว้าว
เออ
อ้าวยังไม่ไหว ไม่ได้บอกแล้ว
เขาไม่ได้คุยกับพวกเรานะ เอ้ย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  ตรงเคารพธง
ตอนนี้ ตอนนี้มีคนมาด้วย
ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงตรงนะ นะทุกคน อูอีอา อูอีอา
โอ้เอีย
อูอี อูอีอาอูอีอา
โอ้เอีย
อูอา อาอีอา
ว่าเจ๋ว
อูอีอา
เอือ
อูอีอา อุ้ย
เออดอกเอ้ย จบจบคลิปกันก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย